สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูณัฐฐากับห้องเรียนของครูณัฐฐานะคะ จะมาสอนการออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวค่ะ การออกเสียงพยัญชนะไทยนะคะ เป็นการปูพื้นฐานสำหรับการอ่านเป็นคำเพื่อใช้ในชั้นเรียนต่อไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะเด็กๆ กอไก่ เสียงกอ เสียงกอ กอ กอ ขอไข่ เสียงขอ เสียงขอ ขอ ขอ ขอขวด เสียงขอ เสียงขอ ขอ ขอ คอควาย เสียงคอ เสียงคอ คอ คอ คอคน เสียงคอ เสียงคอ คอ คอ คอระฆัง เสียงคอ เสียงคอ คอ คอ งองู เสียงงอ เสียงงอ งอ งอ จอจาน เสียงจอ เสียงจอ จอ จอ ฉอชิง เสียงฉอ เสียงฉอ ฉอ ฉอ ชอช้าง เสียงชอ เสียงชอ ชอ ชอ ซอโซ่ เสียงซอ เสียงซอ ซอ ซอ ชอเชอ เสียงชอ เสียงชอ ชอ ชอ ยอหญิง เสียงยอ เสียงยอ ยอ ยอ ดอชฎา เสียงดอ เสียงดอ ดอ ดอ ตอปะตัก เสียงตอ เสียงตอ ตอ ตอ ถอฐาน เสียงถอ เสียงถอ ถอ ถอ ทอมณโฑ เสียงทอ เสียงทอ ทอ ทอ ทอผู้เฒ่า เสียงทอ เสียงทอ ทอ ทอ นอเณร เสียงนอ เสียงนอ นอ นอ ดอเด็ก เสียงดอ เสียงดอ ดอ ดอ ตอเต่า เสียงตอ เสียงตอ ตอ ตอ ถอถุง เสียงถอ เสียงถอ ถอ ถอ ทอทหาร เสียงทอ เสียงทอ ทอ ทอ ทอธง เสียงทอ เสียงทอ ทอ ทอ นอหนู เสียงนอ เสียงนอ นอ นอ บอใบไม้ เสียงบอ เสียงบอ บอ บอ ปอปลา เสียงปอ เสียงปอ ปอ ปอ ผอผึ้ง เสียงผอ เสียงผอ ผอ ผอ ฝอฝา เสียงฝอ เสียงฝอ ฝอ ฝอ พอพาน เสียงพอ เสียงพอ พอ พอ ฟอฟัน เสียงฟอ เสียงฟอ ฟอ ฟอ พอสำเภา เสียงพอ เสียงพอ พอ พอ มอม้า เสียงมอ เสียงมอ มอ มอ ยอยักษ์ เสียงยอ เสียงยอ ยอ ยอ รอเรือ เสียงรอ เสียงรอ รอ รอ ลอลิง เสียงลอ เสียงลอ ลอ ลอ วอแหวน เสียงวอ เสียงวอ วอ วอ สอศาลา เสียงสอ เสียงสอ สอ สอ สอฤๅษี เสียงสอ เสียงสอ สอ สอ สอเสือ เสียงสอ เสียงสอ สอ สอ หอหีบ เสียงหอ เสียงหอ หอ หอ ลอจุฬา เสียงลอ เสียงลอ ลอ ลอ ออ่าง เสียงอ เสียงอ อ อ ฮอนกฮูก เสียงฮอ เสียงฮอ ฮอ ฮอ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เรียนเรื่องการออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกฝนการอ่านทุกวันเลยค่ะ อ่านในสมุดฝึกอ่านเล่มเล็กนะคะ ที่คุณครูให้ไป ให้เด็กฝึกฝนเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆอ่านและถ่ายวิดีโอลงมาในไลน์ด้วยนะคะ คุณครูรอดูอยู่นะคะ